สวัสดีครับ วันนี้ พบกับผม เบน พีรวัสนะครับกับ ช่อง Weerawat Home Record นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว เจ้าของเล่นสำหรับมือกีตาร์นะครับที่มือกีตาร์ควรจะมีในการ ใช้ซ้อมเพื่อไม่รบกวน ข้างบ้านหรือคนข้างๆคนรอบข้างนะครับ เพราะเจ้าตัวนี้สามารถซ้อมแล้วใส่หูฟังได้ โดยธรรมชาติของกีตาร์ไฟฟ้า จะไม่มีเสียงดังนะครับแต่ถ้าเราต่อหูฟังก็จะดัง เฉพาะเราคนเดียวนะครับ คุณประโยชน์ของเจ้าตัวนี้เรียกว่า เจ้า amp plug นะครับชื่อว่า joyo Mini Amp รุ่น JA-01 ผมสั่งมาจาก Lazada ในราคา 270 บาทนะครับ ที่ผมสั่งมาด้วยเหตุผลเพราะว่า ผมเป็นคนเล่นกีตาร์โปร่งไม่เก่งและไม่ถนัดในการไปเที่ยว ออกทริปต่างๆผมมักจะเล่นกีตาร์โปร่งแล้วเสียงอาจจะบอดหรือว่ามันไม่ใช่แนวของเรามิติมันไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้มันสร้างมิติให้เราตรงที่เราสามารถทำให้กีตาร์ไฟฟ้าของเรา ออกไปเล่น ตามทริปข้างนอกได้นะครับทุกที่ทุกเวลาเพราะว่ามันมีลำโพงในตัวและมันสามารถสร้างเสียง แตกและก็เสียงคีนให้เรานะครับ ทีนี้เราจะมารีวิวกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับจะลองเริ่มจากเสียงคีนก่อนนะครับ ทีนี้เรามาลองเสียงแตกกันนะครับ เรียกว่าเสียง distortion นะครับ ทีนี้ผมจะลองมาโซโล่ เสียงคีนก่อนนะครับ ลองโซโล่เสียง distortion กันนะครับ หรือว่าเสียงแตกนะครับ amp plug ตัวนี้นะครับ joyo ja-01 ราคา 270 บาท นอกจากเสียงลำโพงจากข้างในตัว body นะครับ ยังสามารถต่อออกจากช่องหูฟังไปในเครื่องเสียงใหญ่ๆ หรือว่าต่อเข้าคอม ต่อเข้าเครื่องเสียงไฮไฟเพื่อให้เสียงดังขึ้นนะครับ สามารถทำได้นะครับ และอีกช่องหนึ่งคือช่อง Line In ที่สามารถเสียบเครื่องเสียง ไม่ว่าจะเป็นพวกโทรศัพท์ หรือว่าพวกเสียงไมค์เสียงอะไรต่างๆ เข้าไปได้นะครับ ทีนี้ผมจะลองทดสอบ สมมติว่าผมออกทริปไปเที่ยว แต่ผมอยากเล่นดนตรีให้มันมีมิติ ให้มันดูแบบเป็นวง โดยเฉพาะตัวผมคนเดียวนะครับ ผมจะมีโทรศัพท์อยู่หนึ่งเครื่องที่โหลดแอปลูปกองจาก Play Store ไว้นะครับ แล้วผมจะต่อเข้ามาให้มันเกิดเสียงกลอง ทีนี้ผมจะลองเล่นเป็นเพลงให้ฟังนะครับ ความลับในใจ ไม่กล้าให้ใครรู้หรอก อยากพูดอยากบอก แต่เธอไม่เคยจะสน บอกผ่านเพลงนี้ด้วยดวงใจ มันมอบให้เธอมากมาย หากมีความหมาย ขอเธอโปรดจงรับฟัง ทำเพื่อเธอเท่าไรแต่เธอกลับมองไม่เห็นมัน พยายามแค่ไหนก็เป็นเหมือนลมที่พัดผ่าน อยู่ตรงนี้มองตรงนี้ เธอจะเห็นว่าใครหนึ่งคนทำเพื่อเธอมองแค่เธอ แต่เธอไม่เคยมองฉัน มองทางนี้ เธอจะเห็นและลองเปิดใจให้ฉันเข้าไปในหัวใจ โปรดเธอให้โอกาสฉัน ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับเพลงแรกของผมชื่อว่าเพลงคนที่เธอมองผ่าน กับผมศิลปินเบน พีรวัสนะครับและฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Weerawat Home Record ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ